แต่งก็สวย
เอายายข่อยอายุหลายแล้วเด้แต่ข่อยก็ต้องสวยเด้ยายเพราะว่าว้ายบ่สวยจั่งใดยายคันข่อยบ่งามข่อยบ่ออกกล้องเด้ข่อยสิบอกไว้เอออีหลีข่อยสิตื่นเช้ามาข่อยสิก็สินึ่งข้าวแล้วข่อยก็สิไปชงกาแฟกินแล้วข่อยก็ไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อจะมาอ่าปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเพื่อจะมาคุยกับหมู่ข่อยผู้ใดสิเห็นความขี้ร้ายของข่อยแต่ยามนอนเท่านั้น <laughs> อีหลีอีหลีเด้ยาย
เต
เพิ่นว่าคันผู้ใดมักแต่งตัวเพิ่นว่าผัวเจ้าชู้
ตี
ยาย
ผัวเจ้าเจ้าสู่หั่น
อื้อ ผัวข่อยเจ้าชู้คักหลายแต่เดี๋ยวนี้สมน้ำหน้าเขาเอิ้นหยังหือหมดหยังเกาะ
หมดอารมณ์ทางเพศติ
บ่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 แม่น เขาเอิ้นหมดเขี้ยวแม่คนเจ้าชู้เขาเอิ้นหมดหยัง
โอ้หมดเขี้ยวเออคนหมดเขี้ยว
หมดพิษเพราะว่าหยังบ่ติเกษียณแล้ว
หมด ตะกี้ว่าว่าติแม่นบ่
ว้ายตะกี้ไปไปดีคือหยังเด้อข่อยเว้าพื้นผัวจับอาจกันเด้อพี่น้องอันตื่นเช้ามานั่นเจ้าเชื่อบ่เพื่อนๆแม่หน่อยสิเป็นแม่บ้านเด้เป็นแม่ศรีเรือนบ่แม่นแม่ผีเรือนเด้ตื่นเช้ามาเชื่อบ่สามีไปโรงเรียนยายสุดสีกากีข้อยก็ติดป้ายติดหยังไว้ให้เด้ทั้งรองเท้าเข็มขัดถุงข้อยวางไว้เป็นสเต็ปสเต็ปเด้อเออตื่นเช้ามาบัดทีนี้ข้อยเลยว่าป๊าดคือลำบากคักอันนี้คือเรื่องจริงเด้คือลำบากคักแท้อือคือลำบากคักแท้บ่ได้ดอกเมื่อยยายหนึ่งปุ๊บเฮาอยู่บ้านเป็นตุสู่ตุสะแม่นบ่บัดนี้สิออกงานก็บ่ผัวบ่ชวนจักเที่ยเด้ยายก็สิว่าข้อยขี้ร้าย
อืม อืม เออบ่อยากควง
แม่นข้อยเลยเว้ากับผัวเพิ่นอยู่หนุ่ยเจ้าอย่าว่าข้อยขี้ร้ายเด้อ
อืม
แต่กี้นามสกุลเก่าข้อยข้อยผู้งามคือหยังฮะแต่ข้อยมาเปลี่ยนนามสกุลใหม่นี่ล่ะข้อยขี้ร้าย
เปลี่ยนนามสกุลนำผัวซั่นบ่เออ
แต่กี้ข้อยเป็นสาวตอแตะคือหยังนี่ว้าย
อืมแม่นอยู่แต่ส่ำนี้ก็สวย
ข้อยเป็นคนที่อวบแม่ยายข้อยเป็นคนที่อวบเพราะว่าอวบตัวหรูที่ข้อยบ่จ่อยจักเที่ยเลยเป็นคนอวบเอออุ้ยข้อยเล่นบ่าวมีแต่บ่าวตำรวจบาดสิได้มาได้ผัวครูกว่าสิบ่ได้บ่าวตำรวจเพราะว่าแม่ข้อยว่ามึงสิไปเอาหยังบ่าวตำรวจขี้เหล้ากินแต่เหล้าเอ้ากินเหล้าอีหลีเด้ยาย
อืม อืม
บัดนี้ผัวข้อยพี่น้องเอ้ยเหล้าบ่กินยาบ่สูบดีดีดีคัก
กินหยังคะ
แต่เจ้าชู้
กินเบียร์
ไม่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 ดื่มไม่สูบบุหรี่ไม่อะไร
อืม
สามีค่อยเป็นคนไม่ดื่มไม่อะไรนะเป็นคนเราบ่กินเหล้าเราบ่สูบยาเราบ่ดื่มเราเป็นคนเรียบร้อยแต่เสียอย่างเดียวไฟไหม้แก็บเจ้าชู้นี่ยินบ่พ่อใหญ่หนุ่ยข้อยเว้าพื้นเจ้า <laughs> บาดทีนี้ข้อยเลยมาปฏิบัติตัวใหม่เด้อยายปฏิบัติตัวใหม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบาดทีนี้ปุ๊บข้อยจบปกสสูงเด้อยาย
อืม
ข้อยเลยมาเรียนต่อปริญญาตรีอยู่นี่จบปกสสูงอนุปริญญาเอกบรรณารักษ์บัดนี้มาเรียนต่อปุ๊บเป็นหยังคืออยากเรียนต่อเพราะว่าหนึ่งเมื่อยไปไสมาไสผัวก็บ่ออกงานนำไปเรียนต่อกันนะปุ๊บปุ๊บข้อยมีความมุ่งมั่นคือหยังนี่ได้พอเรียนปุ๊บเสาร์อาทิตย์อ่าวันธรรมดาเนาะเป็นแม่บ้านเนาะก็ไปหาขายปลาหมึกให้ว้ายชีวิตข่อย ข่อยหาเงินเก่งคือหยังนี่เด้อแต่ในกระเป๋าผัวข่อยมีหม้องใดข่อยซอกหาหมด
อืม อืมเจ้าสิเสี่ยงไว้ไสติ
แม่นผัวดีอย่างหนึ่งผัวข่อยบ่กล้าหือกับเงินข่อยสิ้นเดือนมาเอาเงินให้ข่อยเด้อยายบ่ให้เบิ่งดูคันบ่ให้ไปอยู่นำผู้อื่นเป็นเมียต้องให้เมีย
อืม อืม
ดูแลปึ๊บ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 สิ้นเดือนมาปุ๊บพูดนี่ให้ย่าพูดนี่ซื้ออยู่ซื้อกินพูดนี่ฝากพูดนี่ไว้ให้ลูกพูดนี่เติมน้ำมันรถข่อยสิเป็นสเต็ปเด้เรียงเงินอือปึ๊บปึ๊บเท่าเดี๋ยวนี้ผัวข่อยยามสิอันนั้นเฮ้ยเงินเดือนเฮาเท่าใดบ่จักฮอดเงินเดือนเจ้าของ
อืม
เราก็บอกปุ๊บผัวข่อย เอ ที เอ็ม เราก็กดบ่เป็นเด้เอ้ยอยู่นำข่อยหมดอือข่อยให้เลามื้อละยี่สิบบาทไปโรงเรียนนอกนั้นห่อข้าวให้
ครับอ่าพอมีกุญแจไหมครับในห้องอ่าข้างบนนะครับผมคือเอาลืมกุญแจไว้ข้างในแล้วห้องมันล็อกครับ
เหรอไปดูหน่อยโจ้ห้องสตาดี้นั่นเหรอ
มีกุญแจ ใช่ครับห้องคนพยาบาล
เออเออเดี๋ยวเออ
ชั้นสองครับ
บัดทีนี้มาเรียนหนังสือกับไปพ้อด้วยลึกๆข่อยเป็นคนมักแต่งตัวแต่ใดยายเป็นคนชอบแต่งตัวแต่ไหนแต่ไรแล้วปุ๊บมันนี่ก็มาปฏิวัติเจ้าของว้ายบัดแต่เมียได้เฮ็ดงานยายเจ้าเชื่อบ่แต่กี้ข่อยเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดเฉลิมราช
ว่าไงคะ
เอ่อห้องห้องสมุดแม่นเวรเจ้าอยู่บ่ครับ
แม่น
เพราะว่าผมเปิดแอร์ทิ้งไว้นะเพิ่นว่าน้ำมันหยดคือสิเปิดทิ้งไว้
บัดนี้สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
บัดนี้สิเปิดทิ้งไว้ซะก่อนผมสิไปแอร์มันมาส่งหั้นนะครับสิขนแอร์ลงซะก่อนจั่งสิวนมาเบิ่งใหม่จั่งซี้นะครับ
ค่ะโอเคค่ะค่ะค่ะบัดทีนี้ด้วยความว่าหนึ่ง
โยกพื้นผัว
เว้าพื้นผัวด้วยความว่าเจ้าของความมีของมีความทะเยอทะยานมีความมุ่งมั่นปุ๊บมาสอบเขากูต้องเฮ็ดงานในมหาลัยได้ครูนั่นก็โอเคอยู่แต่ทำงานมหาลัยนี่แหมมันคนละเกรดไหมปุ๊บมันมาเฮ็ดงานมหาลัยป๊าดยายตั้งแต่ข่อยมาเฮ็ดงานขอบคุณมหาลัยของเราขอบคุณในสิ่งนี้ขอบคุณที่ทำให้แม่หน่อยมีวันนี้เจ้าเชื่อว่ายายข่อยมาเฮ็ดงานมหาลัย
เอ้าเขาโทษตามเหรอ
โอ๊ยไปแม่ใส่จ้อยเด้
เออ
บ่พื้นบ่จบทำงานในมหาลัยเป็นเป็นเป็นเราไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะแต่หมายถึงว่ามีความภาคภูมิใจ
ฮัลโหล ฮัลโหล เออจ้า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 
มีความภาคภูมิใจหลายเพื่อนๆเอาไปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ
บอกแล้ว